ไปต่อกันที่ภารกิจของหน่วยทหารในการช่วยเหลือประชาชนกันบ้างค่ะ โดยทางกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้จัดกำลังพลจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะคะ หลังพายุพัดพาหลังคาบ้านได้รับความเสียหาย เพื่อที่จะเร่งดำเนินการให้ผู้ประสบภัยสามารถกลับพักอาศัยได้โดยเร็วค่ะ กำลังทหารพรานกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2102 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 กองบังคับการควบคุมที่ 3 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้ร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่บ้านนากระเซง ตำบลอาฮี อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะ ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนของประชาชนในหลายจุดนะคะโดยเฉพาะบริเวณหลังคาบ้านค่ะ ได้รับความเสียหายจากแรงลมและฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรง จากการสำรวจในพื้นที่ก็พบว่ามีประชาชนได้รับผลกระทบ และต้องการความช่วยเหลือในเบื้องต้นจำนวน 2 รายค่ะ ซึ่งทั้ง 2 รายนี้ก็ประสบกับปัญหาหลังคาบ้านได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากทำให้ไม่สามารถอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัยนะคะ โดยทางเจ้าของบ้านก็ได้แจ้งความประสงค์ขอรับการสนับสนุนในเรื่องของการซ่อมแซมค่ะ ซึ่งทางกองร้อยทหารพรานที่ 2102 ได้มีการดำเนินการจัดกำลังพลพร้อมอุปกรณ์ลงพื้นที่ช่วยเหลือในทันที โดยร่วมมือกับผู้นำชุมชนและจิตอาสาในพื้นที่ เข้าซ่อมแซมหลังคาบ้านให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ภายใต้การดำเนินการที่เร่งด่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วที่สุดการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากชาวบ้านในพื้นที่ และเป็นที่พึงพอใจของผู้ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งก็ต่างรู้สึกซาบซึ้งใจในความห่วงใยและการช่วยเหลือของกำลังพลทหารพราน ที่เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สะท้อนถึงบทบาทของทหารในการยืนเคียงข้างประชาชนในยามทุกข์ยากลำบากค่ะ